อ่ะดูประวัติมวยคู่นี้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับ มุมแดงนี่อายุยี่สิบห้าปีครับ จากอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับพงศิริเพชรศิริแฝดอยุธยาครับรายนี้ ก็ชกมาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครั้งแล้วนะครับชนะแปดสิบเก้า แพ้สามสิบครั้งแล้วก็ เสมอเก้าครั้งครับอย่างที่เรียนไปครับ เจ้าของฉายาแฝดอโยธยาครับพงศิริเพชรศิริปอศิริพงศ์
ครับเดี๋ยวชี้แจงนิดหนึ่งครับพงศิริเพชรศิริเป็นคู่แฝด
ครับ
จริงๆแล้วเป็น ชาวนครราชสีมาแต่ว่ามามีครอบครัวอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา
อ่า
ล่าสุดเนี่ยนะและซ้อมอยู่ที่ค่ายของพี่กิ่งทองลูกพระบาทอยู่ที่ปากช่องครับ
ครับ ครับอ่า
อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติม
ส่วน อ่า ส่วนมุมน้ำเงินนะครับ วินัยเล็ก พอรังสรรค์ครับ รายนี้ยี่สิบแปดปีนะครับป่อ่อนแก่กันสามปีครับมวยคู่นี้ครับ จากกันทรวิชัยมหาสารคาม ชกมาพอๆกันนะครับผ่านสังเวียนเลือดมาหนึ่งร้อยสามสิบครั้งชนะหนึ่งร้อยยี่สิบแพ้เก้าแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับ
เป็นคู่มวยที่มีเวทน้ำหนักใหญ่ที่สุดในรายการวันนี้ครับคือหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เท่ากันครับ ก็ฝากพี่น้องชาวลำปางแล้วครับอย่าลืมครับวันที่ยี่สิบหกวันเสาร์นี้ครับ ชาวจังหวัดลำปางปูนเสือสัญจรพันแท้บวกเกียรติเพชรเจ็ดสีการกุศลครับที่สนามมวยอาคารศูนย์พัฒนากีฬาจังหวัดล้านนาสนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับมีแรมโบ้ปตอพันหกจอต่อยกับนนทกิจสจเล็กเมืองนนท์ชาติชายสิทธิปานนท์กับมาประลองสจเล็กเมืองนนท์ผลิตศึกชอพัชรพลกับภูซางกีฬาสปอร์ตเพชรภูซางกีฬาสปอร์ตและสมรักน้อยสอยิ่งเจริญการช่างกับรุ่งเพชรเพชรเจริญครับ
ขอบพระคุณสามแม่ครัวด้วยนะครับผลิตภัณฑ์สามแม่ครัวชุดกีฬากีฬาโดยเสียคำจันทร์สาคำเขตครับประตูเหล็กไทยถ้าประตูเหล็กต้องไดมอนด์ดอสีสันสมายรีสอร์ทรีสอร์ทหรูริมทางท่ามกลางธรรมชาติจังหวัดอุทัยนะครับบริหารงานโดยสจเปียกอุทัยและก็วาตาชิกกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริงรับประกันสามปีเต็มครับ
นี่ครับนักมวยมุมแดงครับพงศิริเป็นคู่แฝดกับเพชร เพชรศิริ คุณทวินเหล่างามครับก็ เป็นนักจัดรายการวิทยุ ถอดรหัสมวยเด็ดเจ็ดสีคู่กับแกละถอดรหัสเลยครับ
ครับ
จสหนึ่งเอหกห้าเจ็ดในช่วงบ่ายสองโมงเป็นผู้ขึ้นมาถอดมงคลครับเป็นตัวแทนของทีมนายกมาโนชหัตถยามาศจากพระนครศรีอยุธยาน้ำเงินตีสุวรรณอีกครั้งกับขึ้นมาถอดมงคลกับวินัยเล็กพอรังสรรค์จากมหาสารคามครับ นี่กรรมการออสลูกชายคนโตครับจากเมืองดอกลำดวนจังหวัดศรีสะเกษหรือกรรมการโรจนวัฒน์สมศรี ทีมกรรมการของพิจิตรพรหมคงครับที่กำลังมาแรง ได้รับแรงศรัทธาจากมหาชนคนมวย ทีวีมากที่สุดณเวลานี้ครับคือทีมการของพิจิตรพรหมคง
มาคู่แรกเปิดหัวว่าใหญ่แล้วนะครับคู่นี้ใหญ่กว่าครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ วันนี้จัดหนักมาเลยนะครับ ของใหญ่ของแรงครับ โดนแล้วมันจังหนับดีเหลือเกิน
เป็นที่รู้จักของพี่น้องแฟนมวยครับพงศิริผลงานล่าสุดในชนะเพชรมะกอกโรงเรียนกีฬาโคราชที่ช่องเจ็ดสีมา ส่วนวินัยเล็กพอรังสรรค์ ชนะแล้วก็แพ้สี่มนุษย์ที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดก็มาชนะแล้วก็มาแพ้แลมผาดจ็อกกี้ไอ้ แลมผาดจ็อกกี้ยิมหรือแลมผาดสจเปียกอุทัยที่นี่ครับอตกสามนนทบุรีครับ มวยใหญ่ฮะหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ นี่ถ้าเทียบเป็นกิโลก็เอา สองจุดสอง ปอนด์หารเข้าไปครับ
อ่า
สองจุดสอง ปอนด์เท่ากับหนึ่งกิโล
ใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้นี่ต้องระวังตัวแจหน่อยครับ
หาดูหาชมยากครับมวยเวทใหญ่ๆอย่างนี้
มือตกการลนลงไปโผล่อีกทีอยู่ห้องพยาบาลครับ จับได้ยังไงครับ หมัดขวาจิ้มไปโดนไม่เต็มนะครับ อุ้ยแข้งขวาครับ พงศิริ
ยกแรกก็เกร็งๆอยู่
อ่า
มันยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่ครับ ประเภทบอลใส่รูปร่างนี่ใกล้เคียงกันเลยครับคุณเอกครับ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ
ประกบขึ้นมานี่เขาว่าได้เสียนะพี่แก่นะมวยคู่นี้นะ
ไม่รู้ใครจะเป็นหมู่เป็นจ่าแล้วครับ
อ่า
ชื่อมวยกระดูกมวยอยู่ในระดับเดียวกันครับ
ลงไปถึงรูปร่างโงเ่เฮงต่างๆนี่แม่
ครับ
มันคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ
พงศิรินี่ชกมวยมานานครับ
ครับ
ลุมพินีราชดำเนินผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาโชคโชนครับ รู้สึกว่าจะเคยเป็นแชมเปี้ยนหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เวทีมาตรฐานมาแล้วด้วยครับสำหรับพงศิริคนนี้ครับ
ไม่ธรรมดาเลยครับชื่อชั้น
แต่ว่ามาเจอมวยประเภทซือแปะเรียกอาจารย์อย่างวินัยเล็กจากแดนอีสานนี่ เหนื่อยหน่อยแล้วครับวันนี้ฮะ ด้วยสายตาด้วยสมองมวยนะครับชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ
โอ้เดินเข้าไปเจอกระแทกหมัด ทำลายจังหวะเลยครับอุ้ยซ้ายตวัดขึ้นมาครับ ยังติดการนะครับเดินนี่ซ้ายใบเบิกทางจิ้มไปก่อนครับทางด้านของพงศิริ
วันนี้คุณเดียเกียรติเพชรโปรโมเตอร์ของเราอัดแน่นด้วยคู่มวยยักษ์ใหญ่จริงๆครับ ผ่านไปแล้วครับกับเกมวัดอย่างเชิงกันในยกแรกครับ
สามอาทิตย์ที่ผมไม่อยู่ ผมอยากมั่นใจว่าแม่จะดูแลตัวเองได้ สามารถไปไหนมาไหนได้เอง ใช้ชีวิตได้เต็มที่ และทำทุกอย่างได้เหมือนมีผมอยู่ข้างๆ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ความห่วงใยจะอยู่ใกล้คนที่คุณรักเสมอ ด้วยนวัตกรรมเพื่อผู้สูงอายุ เอส ซี จี Drawing the Future.
Hilux Revo หนึบ แกร่ง ดุยิ่งขึ้น ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง ที อาร์ ดี หรือเลือกรับ สาม ข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพด้วยยาสมุนไพรจีนโบราณสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ได้รับการการันตีแล้วว่าดีจริงเกรกคูยาสมุนไพรจีนแผนโบราณ
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เอาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
เข้าสู่คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่กันหน่อยนะครับก่อนที่จะไปชมการแข่งขันในยกที่สองของคู่ที่สองครับวันนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อกรรมการผู้ตัดสินครับเรามีรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยนั่นคือกรรมการดีเด่นนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับได้แก่อาจารย์พิจิตรพรหมคงนะครับก็มอบรางวัลโดยคุณอ้วนเมืองนนท์นะครับเป็นนายสนามของเวทีมวยจิตเมืองนนท์แห่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับของกรรมการที่ดีเด่นแล้วก็ตัดสินได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับช่วงนี้ครับกลับไปชมการแข่งขันคู่ที่สองของการชกยกที่สองกันต่อครับ
กับนักเรียนนายสิบเหล่าทหารขนส่งรุ่นที่สองทับสิบสองพวตสามครับพบปะสังสรรค์กันหน่อยครับณรีสอร์ทบ้านสวนอนันต์อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับเสาร์ที่ยี่สิบหกธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปครับน่าท่านพันโทมณฑลหิรัญรัตน์ครับโฆษกของสนามมวยลุมพินีฝากประชาสัมพันธ์มาครับ
อ่ะมันกันต่อครับยกที่สองคู่ที่สองการถ่ายทอดสดนะครับแหมมีกระแทกหมัดซ้ายจิ้มไปที่ใบหน้าสองครั้งครับ วินัยเล็กหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับคู่นี้
เกี่ยวเกี่ยวได้ครับวินัยเล็ก เกี่ยวแล้วโต้คืนนี่ฮะ ใจเย็นจริงๆครับคุณเอก
เออหมายแล้วหนักเหลือเกินนะครับโต้คืนดอกเมื่อสักครู่นี้สถานเลยครับ แข้งซ้ายครับ พงศิริ วินัยเล็กกระแทกหมัดคืนมา
ตอนนี้เหนื่อยหน่อยแล้วครับวันนี้พงศิริ
ก็ช่วงต้นๆนี่ยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับอ้าวเดี๋ยวคนเตะขวาที่ยิ้มแก้เขินเลยครับวินัยเล็กแทงซ้าย
วันนั้นวินัยเล็กมาชกที่นี่แล้วครับพลาดโดนแลมพาดหวดก้านคอฮะ อันนี้ขอ โชว์ฟอร์มเรียกศรัทธาคืนหน่อยครับ พงศิริก็ต้องการทำฟอร์มขึ้นมาวันนั้นชกช่องเจ็ดชนะเพชรมะกอกโรงเรียนกีฬาโคราช อันนี้ก็ ต้องการชัยชนะเหมือนกันครับ ส่งท้ายปีเก่า เพื่อต้อนรับปีใหม่ปีห้าแปดส่งแล้วก็ปีห้าเก้าต้อนรับกันเลยครับ เปิดเกมเดินซะด้วยครับ ทางด้านกางเกงสีแดงพงศิริหวดซ้ายเข้าไปครับวินัยเล็ก
โอ้โหเดินแล้วเดิน เดินไปเจอแข้งครับ แข้งซ้ายครับพงศิริโอ้โหโต้คืนด้วยซ้ายโอ้โหของวินัยเล็กแกหนักแกแรงเหลือเกินครับ เนื้อเนื้อเน้นเน้นนะพี่แกนะ
เออ ดูคุณเอกใครว่ามวยใหญ่ อึดอัดเชื่องช้าครับไม่เลยนะดูหัวได้เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยโอ้โหคล่องตัวยังกับเด็กร้อยปอนด์เลยครับ
อ่า แล้วแรงด้วยสิ
เออเตะไวด้วยฮะหนักด้วย ต้องบังเลยครับพงศิริต้องบังซ้ายให้อยู่เอานำไปก่อนเกี่ยวแล้วดูฮะใจเย็นนะตัดล่างนะ
โอ้
โอ้ไม่เตะซ้ายครับใจเย็นจริงๆครับแกเลือกเลยฮะ ไม่สนแล้วพงศิริเข้าไปจับในล็อกตีเข้าไปครับตีหนักตีเบาตีไว้ก่อน
ตีเข้าซ้ายครับพงศิริตีไปเรื่อย ซอยไปเรื่อยครับเอาตีขวา แข้งขวาครับจับได้เกี่ยวคืนแล้วขวาครับเอาแล้วครับคนละชาตินะพี่แกทีต่อทีนะ
เอา เพิ่งยกสองหนทางยังอีกยาวไกล แต่ว่าหัวใจของทั้งคู่นี่ไม่ต้องห่วง ประเภทกินเหล็กกินไหลอยู่แล้วเสียบเข้าดันเข้าไป โอ้สนุกแล้วครับอย่างนี้ถึงอาวุธแล้ว
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย ทนแดด ทนฝน ทนทุกสภาพแวดล้อม
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยแข็งแรงทนน้ำได้สูง
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการออกไปเห็นโลกจริงๆ ด้วยเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสอง ลิตร แรงจริง พร้อมผ่านทุกอุปสรรคกับ โฟร์ Wheel Drive ใหม่ Tata Xenon หนึ่งห้าศูนย์ เอ็น เอ็กซ์ Pro โฟร์ Wheel Drive
แซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพร ยิ่งชิมยิ่งใช่ ยิ่งรักน้องพรค่ะ
ยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วเป็นยาแผนโบราณใช้ดมบรรเทาการวิงเวียนศีรษะคัดจมูกใช้ทาบรรเทาการแมลงกัดต่อยใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสใช้ดมใช้ทาใช้นวดในขวดเดียวกันผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เอาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
อ่ะฝรั่งชาวต่างชาติก็มาเลยครับแหมมากหน้าหลายตาเลยครับวันนี้ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายครับกลับมาช่วงนี้กับผมคุณน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตาน้องพรนะครับแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจผลิตภัณฑ์ไลมอนผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ครับ
โทรที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ดครับยากระสายเส้นตาโคเทียมเกวียนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชจังหวัดขอนแก่นนะครับ ยาหม่องเขียวสมุนไพรตาโพดาว โดยหมอเหรียญคำบุตรครับ
ครับพี่น้องทางใต้ก็ชมกันเยอะครับอำเภอไชยาสุราษฎร์ธานีวันที่ยี่สิบเจ็ดวันที่นี้มีมวยดีให้ชมครับวันรวมน้ำใจสืบสานมวยไทยชัยยาการกุศลครับที่สนามมวยชั่วคราวตลาดนัดสามแยกตำบลโมไทย อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีโอ้โหคู่เอกเดชจิตเมืองนนท์กับโตโต้อภินันท์มวยไทยชัยยาโดยเฉพาะคู่มวยย้อนยุคคู่พิเศษแสน หนึ่งแสนบาทการันตีครับเก่งกาจศิษย์กำนันสุชาติกับหมอจ้อยสาธารณสุขชัยยา รอมวยดีอีกไม่น้อยกว่าสิบหกคู่ครับ เต็มอัตราศึกเลยยี่สิบเจ็ดนี้ครับตลาดนัดสามแยกตำบลโมไทยอำเภอไชยาสุราษฎร์ธานี
ยกที่สามนะครับ ความเข้มข้นของอาวุธเครื่องก็เริ่มร้อนขึ้นมาครับ อุ้ยของเราเสียบโต้คืนด้วยแข้งครับวินัยเล็กเอาแข้งซ้ายไปพงศิริวินัยเล็กเสียบซ้าย อุ้ยวงในซุบแล้วตีครับ
โอ้โหกระทุ้งเข่ายัดไส้ครับ แต่ว่าพงศิริไม่สนนี่ฮะยัดไส้ก็มีเหมือนกันแล้วก็เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินคล่องและเสียบเข่าซ้าย เอาแล้วครับหัวใจใหญ่กว่าตับแล้วครับตอนนี้พงศิริเดินลุยเดินชน จับเข่าซ้ายยัดไส้เข้าไปแต่ละดอกนี่มันสะเทินน้ำสะเทินบกเลย
โอ้ดูไม่ออกนะครับของใครหนักกว่ากัน อย่ายุบอย่าย่นละกันครับเอาเดิน แข้งซ้ายนำไปก่อนวงในเสียบคือโอ้แทงซ้ายทีขวาทีเลยครับวินัยเล็กเบิ้ลไปสองพี่แก
เป็นคู่มวยใหญ่หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ที่หาดูหาชมยากครับเป็นคู่มวยคุณภาพครับที่คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ของเรานำเสนอเป็นคู่ที่สอง โดยโปรโมเตอร์ของเราเดียเกียรติเพชรครับ แล้วก็เปิดเกมแรกเลยฉีดวงดวลเข่าว่ากันอย่างเลยครับคู่นี้ยกที่สามนี่
โอ้โหหนักจริงๆครับแล้วก็ไม่อุ้ยอ้ายด้วยครับโอ้ยทั้งหนักทั้งเร็วครับแทงเข่าขวาวินัยเล็ก แทงเข่าซ้ายว่ายังไงล่ะว่ายังไงล่ะพงศิริตีขวาคืนสิ
อ่อนเนื้ออ่อนนมนิดเดียวยุ่งเลยแต่ว่าทั้งคู่ ยังเฉยเฉยอยู่ โอ้โหต่างฝ่ายต่างโดนนะแต่ว่ายังเฉยอยู่แล้วก็ฟิตเปรี้ยมาดีทั้งสองคนเลย พงศิริพยายามคล้องข้างบนวินัยแล้วก็ชิงจับชิงขวางขวางได้แล้วก็เสียบเข่าพงศิริกดคอได้คือตีเข่าด้านขวา
อาวุธที่ทันกันนะครับตีต่อทีตาต่อตาฟันต่อฟันหุยแม่ดอกสุดท้ายที่ท่าจบของพงศิริสวยกว่าครับ
โอ้ถือว่าคุ้มค่าจริงๆครับคู่นี้ฮะ ที่เปิดช่องนาวยี่สิบหกชมนี่คุ้มค่าครับคู่นี้คู่เดียว เป็นมวยใหญ่มีระดับครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ แต่ความปราดเปรียวความคล่องตัวนี้ไม่แพ้มวยร้อยปอนด์เลยครับ
แทงขวาเอาโต้ด้วยซ้ายครับ จิบจิบแล้วเสียบเข่าซ้ายครับตีขวาคืนพงศิริเสียบซ้ายเตะตีซ้ายอ้าวเข้าไปที่ใต้ราวนม
เอาหมดยกหมดยกหมดยกครับโอ้ย
โอ้แม่กำลังเข้าได้เข้าเข็มไปแล้วพี่แกอ้าว
ให้นักมวยพักก่อน
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยทนทานราคาถูกประหยัดค่าใช้จ่าย ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยแข็งแรงสนน้ำได้สูง
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา
ไฮลักซ์รีโว หนึบแกร่ง ดุยิ่งขึ้น ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง ที อาร์ ดี หรือเลือกรับสามข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
ยาหม่องเขียวสมุนไพรตราโพดาวบรรเทาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อข้อเข่าเส้นเอ็นติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง แปด แปด สอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง แปด แปด สอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เอาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
ครับ ผ่านไปแล้วครับเป็นยังไงหูพี่น้องในสนามนี่ยืนกันไม่ติดเลยครับว่ากันอย่างนั้นเลยมวยดีมวยสนุกอย่างนี้ก็ต้อง ไม่มีท่านก็ไม่มีเราครับน้องเอกชุมพรครับขอบคุณบริษัทโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต
ครับ
คือต้องขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยครับที่ให้การสนับสนุนมวยดีๆมวยมันๆมวยสนุกๆอย่างนี้ทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ครับ
อ่ารวมไปถึงเครื่องเสียงเบรรถยนต์บอสวิดด้วยนะครับอุปกรณ์มวยท็อปคิงทนายต่อยสมบูรณ์นิรุตเตเมธีสจสมคิดมากวงสจไพฑูรย์จันแจ่มแล้วก็ร้านสารแหน่ห้าแยกปากเกร็ดอาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีเพราะรอคุณมาสัมผัสอยู่ครับ
ครับและมวยฟรีที่ประจันตคามครับวันที่ ยี่สิบห้า งานสักการะท้าวอุเทนครับสนามมวยข้างสภ.ประจันตคามครับโดยท่านนายอำเภอพิพิธภารบุญนายอำเภอประจันตคามครับเชิญชมมวยฟรีและมีมวยคู่สันย้อนยุคครับ ทางด้านสจหลายครับจะชกกับร้อยตำรวจโทเสมามีเดิมพันหกแสนบาทครับชมฟรีครับ
เอายกที่สี่ครับไฮไลท์มวยไทยนาทีนี้บอกเลยว่ายังห้าสิบห้าสิบนะครับมวยคู่นี้อุ้ยเสียบเข่าซ้ายครับวินัยเล็กโต้ได้แข้งขวา ดูเดือดเหลือเกินแล้วพี่แก
โอ้ ตื่นเต้นเร้าใจครับ ท่านที่เป็นโรคหัวใจชมคู่นี้ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยนะ
เออ
การลุ้นการเชียร์ดูครับแต่ละดอกที่ออกนี่มันสะเทินน้ำสะเทินบกจริงๆเตะเข้าไปครับคนละที เอามาซ้าย วินัยเล็ก พลิกเหลี่ยมอะโอ้ไม่ แข็งแรงจริงๆครับทั้งคู่เลย กดได้ครับพงศิริกดกด กดแล้วตีเข่าซ้าย กดมาวินัยเล็กก็ชิงจับ
โอ้ออกอาวุธกันหน้ามันเขี้ยวเหลือเกินครับแม่ หนักแรงนะครับอย่างที่พี่แก่เรียนไปครับ คนที่เป็นโรคหัวใจนี่เบิร์นหน้าหนีฟังแต่เสียงก็พอเดี๋ยวค่อยถามเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เหมือนที่บอกแล้วครับวันนี้คือนาวยี่สิบหกครับ นำมวยดีมีคุณภาพให้พี่น้องได้ชมทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ครับก่อนนอน ทุ่มสี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที มวยดีๆทางนาวยี่สิบหกมีให้ชม มวยยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆคุณภาพก็ที่นี่นะครับนาวยี่สิบหก
สีข้างด้านซ้ายวินัยเล็กแดงเถือกแล้วนะครับ โอ้โหแล้วก็เสียบเข่าซ้ายครับดอกนี้มาทำได้สวยเหลือเกินครับ
โอ้โห พี่ท่านกินเหล็กกินไหลจริงๆครับน้องเอกพลิกเหลี่ยมแล้วพงศิริโอ้ โอ้โหจังหวะฉวยนาทีทองครับพลิกเหลี่ยมวินัยเล็กนี่ล้มอยู่ติดคาเชือกเลย
เออเสียหายไหมล่ะ
ก็ยังไม่เสียหายเท่าไหร่
เออ
พลิกคืนครับวินัยเล็กโอ้โหจะเหวี่ยงครับเอามา เหลี่ยมมวยอาการมวยก็ต้องส่งให้อยู่ต้องเก็บอาการเข้าไว้ครับตั้งตั้งขา พลิกจังหวะสองอีกแล้วครับที่เก่าเวลาเดิมอีกแล้วครับล้มไปทั้งสามคนเลย
อ้า ว
กรรมการ ออดลูกชายคนโตก็โอ้โหทำหน้าที่ได้ดีมากครับ
มาต่อยสนุกกันหลุดเวทีเลยครับมวยคู่นี้ครับเอาเสียบเข่าขวาแทงเข่าซ้ายวินัยเล็กโต้ด้วยแข้งขวาแข้งกับแข้งเลยครับ
เอาดิ มาคุณทีผมที
เออ มึงทีกูทีครับภาษามวยว่ากันอย่างนั้น ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะครับ ดันแล้วตีขวาครับพยายามยกบังครับ
พยายามจะเหยียบเหยียบคันเร่งในช่วงปลายยกสี่ โอ้โหพงศิรินี่แกไม่มีเกียร์ถอยจริงๆเลยเกียร์หลังแกไม่มีเลยเกียร์หน้าอย่างเดียว
อ่า
เที่ยวนี้เขาซ้อมอยู่ที่ค่ายของคุณวินัยกิ่งทองครับอยู่ปากช่องนะ โอ้โหสมศักดิ์ศรีสมราคามวยใหญ่ครับพักก่อนครับ
ภาษาสามจีมือนี่เซลฟี่
อัพโหลดเจ้า
รถไฟยาใดบางทันยังไง
นี่เลย เอ ไอ เอส เก่าแลกใหม่ แค่เอาเครื่องเก่า สองจี มาแลก สามจี หรือแลกซื้อรุ่นอื่นก็คุ้ม เช็คสิทธิ์ฟรี ดอกจันเก้าเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ Hilux Revo หนึบแกร่ง ดุยิ่งขึ้น ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง ที อาร์ ดี หรือเลือกรับ สาม ข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
นี่คือเรื่องจริงมันจะโม้ปุ๋ยตานกปากห่างพิสูจน์ได้ของเขาอินเตอร์จริงๆ
ยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วเป็นยาแผนโบราณใช้ดมบรรเทาการวิงเวียนศีรษะคัดจมูกใช้ทาบรรเทาการแมลงกัดต่อยใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสใช้ดมใช้ทาใช้นวดในขวดเดียวกันผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กับนี่ฮะ นิ้วเทวดาครับ เป็นสัญลักษณ์ของพี่น้องในสนามมวยเท่านั้นที่รู้กันนะคุณเอกครับ เอ่อขอบคุณบริษัทท่อน้ำไทยจำกัดขอบคุณยางดิสโตนทยานมาแล้วทั่วโลกขอบคุณปุ๋ยตรานกปากห่างขอบคุณโดโฮมอุบลวัสดุขอบคุณยาบำรุงร่างกายเกรกคูขอบคุณบริษัทไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดขอบคุณบริษัทโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต โดยขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ด้วยครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ที่ให้การสนับสนุนรายการมวยดีๆมวยมันๆอย่างคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ของเราครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ห้างร้านบริษัทเอกชนที่สนับสนุนครับก็อยู่กันนานๆครับร่วมกันสืบสานตำนานมวยไทย โอ้โหมวยคู่นี้ต่อยกันซะแม่แฟนๆบอกไม่เหลือแรงว่าเชียร์คู่เอกแล้วครับมันเหลือเกิน
มวยมันอย่างนี้พี่น้องชาวลำปางครับยี่สิบหกธันวาคมนี้ครับ มวย มันมันสนุกจนสนุกอย่างนี้แหละครับ พบกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
ชิงดำไหมล่ะยกเนี้ย
ก็ไม่รู้ใครจะเป็นหมู่เป็นจ่าเชือดเฉือนกัน
อ่า
เรียกว่า ถึงดีกาอะไรอย่างนี้ฮะ
อ่า
ใครเพลียงพล้ำหรือว่าเผลอพลาดไม่ได้เลยฮะ
เอาดูกันไปครับอยากกระพริบตาอย่างเดียวอาจจะต้องตัดสินด้วยภาพถ่ายอุ้ยแทงขวาแทงขวาเอ้าซอยทีทีครับเอารูปเอาทรง
เอา เอา ตีหนักตีเบาตีไว้ก่อน ผู้บรรยายก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะนะคุณเอก
แต่ตอนนี้คอขมหมดแล้ว
เอ่อเราเติมเต็มกับ
เออ
กับอรรถรสของการบรรยายเพื่อให้พี่น้องได้มีอารมณ์ร่วมกับการติดตามชม
เออ
กีฬามวยไทยของเรา
ดูเหมือนจะพอนะพี่แก่นะ
ทางช่องนาวยี่สิบหกครับ
ดูเหมือนจะพอแล้วนะ
บางไฟ
มันต้องมีหนึ่งคนคิดผิดอีกหนึ่งคนคิดถูกนะ
เออพี่แกพูดเสมอว่าเมืองพอไม่น่าจะมีแต่เมืองพลมีอยู่ขอนแก่น
เอาสักหน่อย สักหน่อยนะ
เอาเอาไอ้
เสียหายนะแบบนี้อ้าวทำเป็นเล่นไป
โอ้โห ได้ดอกนี้ทำให้วินัยเล็กนี่เขามั่นใจแพ้ชนะยังไม่รู้
โอ
โอ้พงศิริเขาก็ยังชูมืออยู่เหมือนกัน
้ มันพูดไม่ออกบอกไม่ถูกครับ
โอ้โห คู่นี้ครั้งเดียวไม่พอแล้ว
ครับ อ่า
ต้องมีอีกแน่อีกภาคหนึ่ง
ไม่รู้ใครแพ้ใครชนะแล้ววันนี้ต้องมีไฟแตกหัก
ยัง ยังไม่พอแน่นอน
เออ
ชกกันอีกก็สนุกอีก
กรรมการหน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วล่ะให้คะแนนลำบากเหลือเกิน
ก็ โอ้โหดูครับ ไม่กล้าที่จะพลาดอีกแล้วครับต่างฝ่ายต่างระวังแล้วครับ เพราะเกมอย่างนี้หลุดหรือว่าพลาดดอกเดียวนี่เสียหายเลยคุณเอก
อ่า ก็เลยไม่เข้ากันนะครับเพราะว่าต่างคนต่างมั่นใจด้วย
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็มอบหน้าที่ให้กับ กรรมการที่ให้คะแนนทั้งสามท่านนะครับ ก็มีพิจิตรพรหมคงธินกร ณ พัทลุง แล้วก็คมเพชรชิตภักดิ์สามท่านนี้ฮะ
อ่า
ชี้ขาดบนเวที ห้ามอย่างเดียวครับ
นั่งเครียดแล้ว
เรียกว่าชี้ขาดบนเวทีไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนครับ แต่เราเชื่อมือเชื่อมั่นทีมกรรมการของพิจิตรพรหมคง
ยืนห่างกันสามสองวาสามศอกนะครับแต่ไม่ว่าอะไรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้แหมชกกัน
อ่า ก็เรียกว่าทีมพี่เลี้ยงทั้งสองมุมเขาพอใจ
ดูเดือด อ่า ครับ
ออกยังไงเขาก็เราต้องรับได้นะเพราะว่านักมวยไม่เข้าแล้วครับ
อ้าว
จบแล้วครับยกที่ห้ายกสุดท้าย
นะครับ โอ้ขึ้นเชือกเลยครับพงศิริ
ติดตามว่าคู่นี้จะเจอกันอีกเมื่อไหร่ เพราะว่าครั้งนี้ค้รั้งเดียวไม่พอซะแล้วครับ
โอ
คะแนนใบแรกพิจิตรพรหมคง คะแนนใบที่สองคมเพชรชิตภักดิ์
โอ้โห
คะแนนใบสุดท้ายธินกร ณ พัทลุง
คุณว่าใครครับ
ไปทางไหนคุณเอก
บอกไม่ถูก
โอ้ ไปทางมุมแดงครับพงศิริ ป.ศิริพงศ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป โอ้โหครั้งนี้ ต้องมีครั้งต่อไปอย่างแน่นอนครับ
ข้องใจนะข้องใจนะ
ครับก็มันก็คาใจอะ
เออ
ครับคู่ขี้สูสีจริงๆ
อ้าวเดี๋ยวก่อนสิ
เดี๋ยวดู ผิดพลาดอะไรหรือเปล่า
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยไม่เป็นสนิมไม่ผุกร่อน ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยแข็งแรงทนน้ำได้สูง
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
นักร้องอย่างผม เจ้ ทุกเรื่องต้องขอเต็มร้อยครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องช่องปากไต้ฝุ่นขอซีโร่ นี่ไงครับ น้ำยาบ้วนปากฟลูออคาริลซีโร่แอลกอฮอล์ที่มี ซี พี ซี สารแอนตี้แบคทีเรีย จัดการสาเหตุหนึ่งของกลิ่นปาก ลมหายใจสดชื่น ดูแลสุขภาพเหงือกอ่อนโยนต่อเยื่อบุช่องปาก สดชื่น สาม สไตล์ มั่นใจเต็มร้อยด้วยน้ำยาบ้วนปากฟลูออคาริลซีโร่แอลกอฮอล์หลังแปรงฟันอย่าลืมซีโร่นะครับ
ยาดมเชงเชงเป็นยาแผนโบราณใช้ดมใช้ทายาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดยาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีอินเตอร์ไพรส์จำกัด
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย ศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
ครับ ผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่านนะครับ มีดังนี้ครับ กรรมการคมเพชรชิตภักดิ์ให้พงศิริมุมแดงสี่สิบเก้าคะแนนให้น้ำเงินสี่สิบแปดคะแนน กรรมการพิจิตรพรหมคง ให้แดงสี่สิบแปดให้วินัยเล็กสี่สิบเก้าครับ และกรรมการสุดท้ายธินกรณพัทลุงให้พงศิริสี่สิบเก้าให้น้ำเงินสี่สิบแปดคะแนนครับ ผลการตัดสินมุมแดงครับพงศิริเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
ก็สองต่อหนึ่งเสียงนะครับ แดงสองน้ำเงินหนึ่งเสียงครับ ชนะคะแนนไม่เอกฉันท์เอาเดี๋ยวมีไฟแตกหักภาคต่อไปแน่นอนครับ